สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับช่องลมหายใจบ่แพ้ channel อีกแล้วครับ ครับผม ตอนนี้ก็อยู่หน้า ยิ่งเจริญสแควร์นะครับ ตลาดยิ่งเจริญ
เดี๋ยวสิมา
ช่วงเช้าๆเด้อครับเด้อ
เบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างเทิงเด้อครับเด้อเนี่ยเบิ่ง บรรยากาศข้างบน ชั้นที่สี่นะครับเนี่ยชั้นที่สี่ อยู่ใกล้ๆกับสถานีไฟฟ้ารถไฟฟ้าเลยครับเนี่ย เนี่ยมองเห็นอยู่ไกลๆเลยครับเนี่ย เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ ช่องใหม่ครับ เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณคนที่มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งมาให้กำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งบรรยากาศ เนี่ยสถานีรถไฟฟ้านะครับชั้นบนสุดนี่นะ ชั้นสี่ครับ โอ้มีเห็นว่ารถไฟฟ้าเนี่ยกำลังแล่นอยู่ครับพุ่นน่ะ กว้างขวางเลยครับ มองสุดลูกสุดตาเนี่ยบรรยากาศสวยงามครับ นี่นะครับ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งให้นำแหน่ พอได้ สร้างลงรายได้นำเขา เปิดการมองเห็นนำนะครับ นี่นะครับรถไฟฟ้า ทางรถไฟฟ้า สถานีมันครับสสถานี เอ็น ยี่สิบ นะครับ จะลงตลาดยิ่งเจริญนะครับ เอ็น ยี่สิบ ครับ บรรยากาศรอบๆกันครับ ภาพบรรยายครับ นี่ก็จะเป็น ห้อง รองรับ พวกมาสัมมนาพวกทำกิจกรรมต่างๆนะครับเนี่ยอยู่ชั้นสี่นี่ครับเนี่ย ข้างขวามือผมเนี่ยครับ นี่นะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาลงไปชั้น ชั้นสามนะครับเนี่ย ลงจากชั้นสี่ลงไปหาชั้นสามครับ สามลงมาเลย คลิปนี้เลยภาพบรรยายไปครับ นี่คือชั้นสามนะครับเนี่ยชั้นสาม ที่ยิ่งเจริญสแควร์นะครับเนี่ยนะ บรรยากาศนั่งเล่น เย็นสบายนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเด้อ นี่ลงไปชั้นสองนะครับ นะครับชั้นสอง มันก็ชั้นสองครับเนี่ย หน่อยไม่หลายเลย ลงไปชั้นสองนะครับลงไปจาก ชั้นสองชั้นหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ มีคน คนเริ่มมาหลายแล้วนะครับห้างห้างเริ่มดังแล้วครับ มากิน มากินข้าวยามเว้นยาม ยามแลงมาแต่เดี๋ยวนี้คนเต็มเลยครับเนี่ย นี่ชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยชั้นสุดท้ายแล้วครับเนี่ย มีเสื้อผ้ามี หลายอย่างครับอาหาร นี่ครับอันนี้ชั้นหนึ่งครับเนี่ย ครับ บรรยากาศไปเรื่อยครับ ครับ ไม่รู้มืดๆยังไงวะเนี่ย ครับ กลับแล้ววะ อืม
ตรงนี้มันมีตะเกียบ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้ลม ให้ช่องลมหายใจบ่แพ้
ไปต่อ
channel
เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
ได้เด้อครับเด้อขอบคุณครับ